Men jeg vet ikke om de lar deg betale med Klarna.
สวยไหม สวยมากค่ะ
Pepper open.
อุ้ยน้องได้อะไรคะ Pepperkake จาก barnehagen จ้า น้องเอลล่าได้มา น้องเอลล่าก็จะเปิดเลย น้องเอลล่าจะกิน โอเค มามา open ให้ค่ะ ทำยังไงไหนขอดูสิ สวยมากเลยค่ะ เปิดเลยเป็นรูปหัวใจเลยค่ะ
Mama open. Mama open Pepper Kake. Kake.
ว้าวหัน
Pepper Kake.
หันหน้าให้มาม่าดูหน่อย
Pepper Kake.
ว้าวอู้น่ากินยังเลยเอางำว้าว er du fornøyd หืมได้ pepperkake มาจากอนุบาลแกะกินเลยจ้า อันใหญ่มาก เขาทำอร่อยอร่อย โห ข้างหน้าเป็นน้ำตาลจ้ะ <laughs> ชอบเลยสิ
Pepper Kake. Pepper Kake.